สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องฆาตกรกับจระเข้ เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดสาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องๆทั้งหลาย เป็นอย่างดีในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีฆาตกรหนุ่มคนหนึ่ง ได้ฆ่าคนตายวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านแห่งนี้ บรรดาญาติผู้ตายต่างพากันวิ่งตามไล่ล่าตามเขามา ไม่ลดละ เขาวิ่งมาจนถึงริมแม่น้ำชายป่า เขาเห็นสิงโตกำลังนอนหลับอย่างสบาย มันนอนหมอบอยู่บนฝั่ง ฆาตกรคนนั้น เขาเองรู้สึกหวาดกลัวเป็นยิ่งนัก จึงรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ขณะที่กำลังปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ได้เจอเข้ากับงูเห่ามีพิษกำลังแผ่แม่เบี้ย และมันได้ฉกลงมาที่เขา เขารีบปล่อยมือจากต้นไม้ ทำให้เขาร่วงลงจากต้นไม้ หล่นไปในแม่น้ำ เมื่อจระเข้เห็นจึงรีบว่ายน้ำมาหาแล้วหวังจะจับชายหนุ่มเพื่อจะกินทันที ขณะที่เขากำลังจะโดนกินนั้น เขาได้พูดกับจระเข้ว่า ปล่อยข้าไปเถิดท่านจระเข้ อย่ากินข้าเลย ไม่ได้หรอกเจ้าคนชั่ว คนชั่วจะต้องได้รับกรรมที่ก่อ เจ้าจะต้องได้รับโทษ เจ้าลองคิดดู เจ้าหลบหนีพวกคนเหล่านั้นมา อาทิเช่น เจ้าหนีสิงโต เจ้าหนีงูพิษ แต่สุดท้ายเจ้าก็หนีมาเจอกับข้าจนได้ นั่นเป็นเพราะผลกรรมที่เจ้าก่อไว้ เจ้าลองคิดให้ดีๆ เจ้าทำอะไรมาถึงได้เจอแต่สิ่งเลวร้าย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อกรรมเช่นไร ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น